สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนานาสาระ by สะเร็นนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นพริกค่ะ ที่บ้านนี้จะปลูกพริกไว้ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ เรียงกัน พริกช่วงนี้จะออกลูกสวยมาก อันนี้เป็นพริกเม็ดสีขาวนะคะ รสชาติจะไม่ค่อยเผ็ดมาก จะมีความหอม ถ้าเป็นภาษาเขมรบ้านแม่อิ๋วเขาจะเรียกพริกว่ามันตี แล้วก็พริกนี้เขาจะเรียกมันตีตรึง เป็นพริกพริกสีขาวนะคะ นิยมเอามากัดกินกับพวกปลาจ่อม จะอร่อยมาก หอม ดกมากเลยค่ะ กินแทบไม่ทันเลยนะคะ บางครั้งยายก็เอาไป ตำพริกกระเทียมคั่วแล้วก็ตำพริกกระเทียมแช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะเอามากินก็คอยเอาออกมากินนะคะ เพราะไม่งั้นก็กินไม่ทันนะคะเนี่ย ดกมาก มีไม่กี่ต้นเองนะคะนี่ จริงๆแล้วต้นหนึ่งเราก็ กินไม่ทันแล้ว เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็พริกนี่ก็ไม่ค่อยมี โรคมาทำร้ายเขาด้วยนะคะ ช่วงนี้นกก็ไม่ค่อยมากินนะคะเนี่ยมัน ลูกมันใหญ่แล้ว ก็เลยดกมาก กลิ่นจะหอม กินสดๆได้ เผ็ดเล็กน้อยจ้ะ มันตีตรึง ออกลูกดกเลย เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกหลังบ้านก็ได้ทาน ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพาไปดูต้นมะระขี้นก อันนี้เขาเกิดขึ้นเองนะคะ ตรงบริเวณนี้ คือมันเคยเกิดแล้ว ก็จะมีเม็ดตกลงไป ก็จะทำให้พอหน้าฝนมาเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ เก็บมายอดนี้เก็บมาทานกับ น้ำพริก อร่อยมาก ลูกก็อร่อยนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกเล็กๆค่ะ มะระขี้นกลูกเล็ก ยอดเยอะเลยค่ะ ยังไม่ได้เก็บเอาไปจิ้มน้ำพริก เป็นผักริมรั้วเนี่ยจะปลอดสารพิษดีที่สุดเลยค่ะ ปลอดภัย ทานได้อย่างสนิทใจ ออกดอกสีเหลืองบริเวณดอกนี้จะออกเป็นลูกนะคะ ที่เป็นดอกดอกนี้จะเป็นลูกหมดเลย อันนี้ก็ทำบริเวณให้เขาขึ้น เอาไม้กระดานมาวางเขาก็จะขึ้นเลื้อยขึ้นค่ะ เป็นทั้งผักแล้วก็สมุนไพรด้วย สำหรับมะระขี้นกเป็นยาได้ แต่ว่าถ้าทานมากๆก็จะทำให้ท้องเสียได้นะคะ สำหรับมะระขี้นก ทานได้ทั้งหมดเลยทั้งใบแล้วก็แล้วก็ลูก ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูพืชผักสวนครัวนะคะ และพบกับอิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ